เอาพี่น้องเขากินข้าวกินน้ำแล้วเขารอกลับก่อน แต่ขากลับคือว่าแล้วเขาจะไปต่อบางเงิน จนพอนเสร็จแล้ว มันไก่ปลาปุ้นผู้มันคำนะ เขาก็ได้พักผ่อนในเที่ยงในวันนึงเขารีพ้นมึงนี่แหละพี่น้องเขากินเขาได้ในดอกหนึ่งก็ได้ เดี๋ยวจะเลาะต่อจนพอน สังเกตจนพอนเนี่ย แล้วเนี่ยทางเลย ขับก็ดีเนาะ จะต่อแท่นลงมือ เป็นจัดพรเนี่ย ต่อ ต่อบอกเขา เดี๋ยวโนพกเลย แต่มันไปทำกันโนพกกับนะ โอ้โนพก เชียจะไปเปียกเลย เอาต่อมาสองสามบอลเลย ยังบอกเขา เอาตอนนี้อีกบอลเนี่ย แน่นอนนะเสียแถวนี้ โอ้เนี่ย โอ้ จะพอดเนี่ยยังเปียกอยู่ แน่นอนเลย สิลองต่อบ้างเนี่ย มันมันใครกลัว เห็นอัน กกเนี่ยขาตีน หอนนี่เลยมันมา เอาอย่างก็ถือถือบ่ถือ มันหกไปน้องไปป้าตัว มันน่าเสือเลยต่อลงเบิ่งว่าเขาเลย ธรรมดาแถวเนี่ยคนเวียดนามมาต่อหมดเลยจัดพร แต่เขาต่อมันเขาตัวหนึ่งบักไง แต่เขายิงเผาโพด เขาจะเข้าไปเบิ่ง เผายังไม่ได้ไหนแหละ โอ้ยเอาเอพีสามก่อนจะได้ลืม โอ้ เอาเผาโพด บ่เห็นเลย โต ไม่รู้อะไรอยู่ เขาอยู่บนนี้ใกล้เจอ เผาโพดเลยนะ เห็นเผาโพด มันยอคอสงกขึ้น โอ้ โอ้ทางมันเลยเห็นปะ ทางจุดพอ รถพออย่างนั้นเลย โอ้โห นี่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  เห็นเลือดมันอยู่ โอ้ยนี่นี่นี่ นี่ตลาดตลาด นี่นี่นี่ โอ้ นี่คนจนพรเลย ไอ้หกเลยวะด้วย โอ้ย มันเผา แม่มันหกเลย โอ้ อืม มา ไอ้หกเลยมาพี่ มันหกไปน้องเมืองพอ โอ้ย เสียดายจนพอน มันแลน เห็นมันแลนเลยออกมา โอ้ยยังเลือดเลย ตาย มันเผาโหด แล้วมันก็ลายนะ เด็ดนี่ก็เฮิงเติบ เอาเลือดได้ปะ นี่คนก็ยังติดอยู่นี่ดิ นี่ คนมัน โอ้ โอ้ยมันหกเลยพี่น้องไปหมดแล้วเลย คัน เห็นถือว่าบุญเขาเลย เสียดายเนี่ย มันหก เขายืนอยู่คือ เป็นเตียงมันแหลน โอ้ยมันแหลนตามทางเลยนะ มันเจอทางกันเลย นี่นี่เลือดเลย โอ้ยเลย อะไร โอ้ยดิว้ายเฮ้ย นี่โลด โอ้ย กากลับไปทีละพี่น้องเลย มาตัว พาแต่เฮานั่นนะ หากันเธอรับอิดอะไรจัดพอดนี่พี่น้องเลย พาแต่เขาดงเขาป่าเนี่ย โอ้ นี่โลดแรงมา เออนี่เลยเนาะ ปากใหญ่เลยบัดนี้ นี่ ส่วนเพาะนะ บ้านนี่หากระดาษเฮ้ย โอ้ย โอ้ปักใหญ่นะ โอ้ขลงแถวเดี๋ยวบ่เห็นเลยพี่น้องเอ้ย ถือว่าค้าอยู่พี่น้องเอ้ยมามื้อเช้านี่ก็ได้ไก่ปลา ราคากลับไปแล้วจนพอดมา หรือว่าพังพอดนั่นแหละ โอ้ย แขกเขากับป้าอยู่ ไงนี่เลย นี่ โอ้ย เอ้ย เอาพี่น้องถือว่ามานเลย สำหรับเฮาได้ไกลได้จนพอดถือว่ามานแหละ มันจะคอยเลาะลงลุมหมดเลยพี่น้องเลย เพราะว่าน้ำกินก็หมดถือมาตุกเดียว คือว่ามาดักไก่ปลาเลยสิกลับบัดนี้ ปั๊บพอดีพ้นตกหนึ่งต่อจนพอดลงเบิ่ง ก็เลยได้ให้จบเจือเลยต่อสามสี่ปุ่มมาแล้ว จะเลาะตาม ส่วนกล้วยเขาเลยแหละ คันโซกเฮาก็ ก็ได้อีกพี่น้อง แต่เฮาก็บ่ฮู้ดอกว่าสิโซกหรือบ่โซกเฮาต้องลองเบิ่ง แถวเนี่ยตะกี้เป็นดงใหญ่นี่นี่เป็น ขบวงมันมัดเถอะนะ โอ้ยมีเทียงเขาอีกเถอะ โอ้ยนอบ้า เทียงใส่ ถ้ามายังบงหมากไงนกขนาดเนาะ แต่มันบ่หมาก โอ้ยังบงเขาโปกเป็นช่องช่องสัมผัส เขาเลาะมาแต่ สวนยางโบงเขาลงมาแต่ภู พี่น้องคน ผู้ดังมานก็ หามาจนไกลๆเลยประมาณสี่ลักก็ฮอดกับเขาไปนะ ต้น เมื่อนาเขาสิส่วนเขาขึ้นเทิงพออยู่เทิงแป้นพี่น้องเขาบอกมีปักโบหอมครบหมดอยู่เทิงพี่บังบดโปกตะกี้ คนอยู่เทิง ออกมาหาคนทาง เขาลัดมาที่ถือคนทางแหละ สิขอยางลงหลุมไปเลยพี่น้องเอ้ยเพื่อความเซ่อีก มันหิวหนามมาเลย ลืมทางหกมา โอ้ อะไรดีเด้ สิบหกมันบ้าน นะ โอ้ ไปใหม่ก่อน นี่นี่นี่ ขี่ผ่านไม่ใหม่ยัง ยังมีผ่านอยู่ แต่แต่ไพ่ใหม่เฉย มันเป็นดงใหญ่บอนเดียวเลยแต่ว่าเป็น ดงพีภาษาเขาแถวนี้ ดงพี่มาเฮซักว่าไงซะเขาแต่ต้องบ่ได้เลยพี่น้องแถวนี้ ไปหามาเนี่ยคักดอกกระเจียวเนี่ย โอ้โหลายเลย เต็มหมดโอ้ย บุญแล้วเราเอ้ยของหมักเขาจะได้มาเลย โอ้ พริกแก่ๆนิดนึงเลย โอ้ ของหมักไปแล้ว นี่ ผล โอ้ลายลาย ผล ผล อืม บังเอิญนี่พี่น้องเอ้ยลงที่เป็นมาถึงแนวเนี่ย สุดยอด โอ้ เสี่ยวมีดจีบเอาก่อน ผลดอกหนึ่งดู โอ้ ลายเลยพี่น้องกันหาเนี่ย นี่นี่ นี่ กินกับลาบไก่ เออ โอ้ โอ้ มันดอกหนึ่งบ่โอ้มีลายอยู่นะ มาสิเลาะห้ามก่อน โอ้ โอ้ โอ้ขึ้นว่าไม่แต่เห่ามาอยู่หากินพี่น้องบ่แม่น นี่เขากันเขาใส่มองนก โอ้ พี่ถืออยู่นะ ถือเกี้ยเองเลย เป้าแต่ไหนปลูกมันมัดพี่น้องไอ้เธอนะ บริการล่มเบิงเวียดนามมา มัดพอ เขาจะคอยเลาะไปแล้ว ลงฮอตเซ่ประมาณยังหนึ่งกิโลฮอตเซ่ แต่ปลูกมันพี่น้องเธอ เวียดนามกันแล้วเงี้ยเขาก็เปิดเพลง เมืองเวียดนามได้ยินเสียงเพลงพี่น้อง คนประชาชนเขาถือให้คือยังเต็มหมด มันงามเลย แต่ฝนตกใส่งามกว่านี้ นกเอียง อยากนอนมันคำ หลัดไปตามเลยพี่น้อง โอ้เฮิงหมดเลยมากเลยแป้นมันเลยแถวนี้ ปลูกมันสุดเลย โอ้กระป๋อม เมื่อมันแล้ว คำเลยเมื่อแล้วสัน ปวดมีแต่เทียงผลเทียงหนึ่ง ปลูกกระเทียง ปลูกกระเทียงพี่น้องโอ้ตัว โอ้ เวียดนามเลยเนาะ เป็นคอนเสิร์ตหรือมามากาเบิ่ง นี่ยางบงนี่สหาปีเลยไปเลยเดี๋ยวจังไงซ้ำเนี่ย ไงได้สหาปีเลย เวียดนาม หอดเสเลยพี่น้อง ตอนสิคำบอลนี่มันจัง ตื่น นะฮอตเสเลยพี่น้อง อันนี้เป็นเขตลาวเฮานะ ขับเรือ โอ้ย ฝนตกทางเวียดนามน้ำขุ่นเลย ไก่เลยพี่น้อง ผู้เบิ่งเวียดนาม แต่พี่เลยเวียดนามสุดเลย อันนี้เป็น บันไดสวรรค์หน่อยแล้ว โอ้ มาท่านจะคลองเขาได้เมื่อแล้ว ยังนะบ่ สิอย่างลงเบิ่งไปน้อง คันตาพระเจ้าเขามาก ตะกี้อยู่เหืออย่ามันขำ โอ้โต เซ่ดิสิตกเซนเมืองเซโปนได้พี่น้อง ถ้าเฮาขี่ไปฮอดเมืองเซโปนนี่ประมาณ สิบชั่วโมงฮอดขี่เหือ แทนที่เขาปลูก มักเออบางอย่างเต็มหมด มักเล่น เต็มหมด เอาพี่น้องเฮาวิทย์เซ่แล้วบัด นี่แต่เฮาสิได้กลับก่อนมัน ย่างไปเลยก็ว่าค่ำบ่จังฮอด เอากลับก่อนพี่น้องบัดนี้มื้อหน้าจังว่ากันไหม